เบิ่งทางหลังก่อน นี่บ้านนะครับบ้านบ้านอยู่นี่ นี่
มีต้นมะพร้าวต้นหนึ่งเนาะ
แม่นนี่มะพร้าวสองต้นเด้
สองต้นว่ะ
มะพร้าวสองต้นแม่น
อืม
เข้ามาทางนี้
ปะ
อันนี้เป็นเป็นป่าอ้อยเด้เห็นปะ นี่เป็นป่าอ้อยป่าอ้อยของน้องสาว เบิ่งเขาเจ้ามาอัดเฟืองเด้เห็นบ่น่ะ
อืมเออเฮ้ยป่าอ้อยนะเฮาอัน มีอันผ้าบ่ เอาไปตำ <laughs> เข้าป่า
โอ้ย เจ้าสิเอาจักล่ำเดี๋ยวนี้
เอาลำเดียว
เออเอาจักล่ำมันก็บ่ยาก
เอาลำใหญ่ๆเอาลำเดียว
เบิ่งอ้อยดู ป่าอ้อยงามคือหยังเนี่ย <coughs> อ้อยตอแรกเด้ครับเนี่ย โอ้ยเหลียวบางหญ้าเนาะ กันมีงัวมีควายคือเก่า ยามเกี่ยวข้าวใหม่ๆจังเสีย
อู้บรรยากาศคักเลย
เอาควายเอางัวมาลงเลี้ยมลำอุ้ย
เนาะ ลมเย็น
นี่ป่าอ้อยของน้องสาวนะครับ เป็นหน้าตีนบ้าน นี่แม่นเบิดเนี่ย เสียงนี่อยู่หม่องนี่ครับ
บ่แม่นเพิ่นปั่นโดนแล้วบ่ใกล้สิแล้วแล้วบ่
เฮ้ย กะให้มันทันจักสองสามมัดเนี่ย
<laughs>
นี่ครับมันน่ะปั่น
อัดเฟือง
เอ่อ อัดเฟืองก้อนนะครับ อัดเฟืองก้อน งามเด้เนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งต่อเข่านะครับ เบิ่งต่อเข่านี่งามมาก
เขางามปีนี้อะ
เออ วันแล้วหรอบ่เนาะคือเสียงคือค่อยลงค่อยลง
แล้วก็ไปเบิ่งฮอย
ให้เบิ่งห้อยบ่
แม่น
อันนี้เป็นรถเกี่ยว ครับรถเกี่ยว
ใกล้จะแล้วแล้วบ่
เฟืองนี่มันขาย ยี่สิบห้าหรือสามสิบบาทเนี่ยครับ นี่เพิ่นสิมักนิยมขุดสระไว้ แบบนี้ ของขแดง ต่อกันคู่คู่สระต่อกันก็มีสระหนึ่ง ข้างหน้านี่เป็นห้วยเด้ อันนี้เป็นคู่ห้วยแล้ว
คงจะแล้วแล้วมั้ง
จังว่า เสียงคอยลงคอยลง
รอบสุดท้ายแล้ว
นี่ห้วยห้วยทวน น้ำไหลขึ้นเหนือนะครับ น้ำไหลไปทางทิศเหนือ มันค่อยเอิ่นว่าห้วยทวน มื้อนี้พาพี่น้องมาชมป่า <laughs> เพิ่นป่าดอกทงนา เพิ่นห้วย หาใส่เบ็ดกะคักที่นี่
แล้วแล้วเด้
นี่ สระน้ำเพิ่นที่เฮ็ดไว้จังซี่อันนี้เป็นของ ของอาแดงนะครับ ทงหน้าให้นี่ก็แม่น นี่ของน้องนะครับ
มีต้นมะกะทันพร้อม
โอ้ นี่ ข้าง ข้างน้องข้างนี่โอ้ยขี้เหล็กงามคัก
อืม
เพิ่นมีเถียงหน้าหน่อย
แตกยอดไหม
นี่ป่าอ้อยงามคัก
แล้วแล้วเด้
เพิ่งป่าอ้อย
พุ่น
ไงกลุ่มอยู่ทางหน้าเห็นบ่ เพิ่งห้วยเพิ่งคู่ห้วย ข้าเจ้าเอาแมคโครมาขุดนะครับลอก
ฮันนี่
นี่ ปาดอ้อย สูง
ยังหลายอยู่ยังหลายอยู่
ไปยังไงโอ้ยบนลงพุ่นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เด้
ลงนี่ได้บ่ ลงได้บ่ดิ
ได้
โอ้เหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่ท่านอยู่
เออ ลงไหม เรือลา
อ่ะลงมาแล้ว
เฮ้ย
คู่คู่หวยมันแต่ว่าทางรถมานี่
เอายางขึ้นอ๋อต้นอ้อยแบบยังไง
อ้าว บาดโท
อ๋อได้จักเป่าแล้วบ่นี่
โอ้
<laughs>
ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
มันเป็นเป่าน้อยๆเป่าน้อยเนาะ
เป่าซ้ำเนี่ยยกไงเป่าหัวอาหาร
อ่า
ได้เท่าไหร่แล้วนี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบได้สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามแล้วครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศการปั่นเข่าของไอ้ให้บ้าน ให้บ้านตาดนะครับ เนี่ย
กินข้าวแล้ววะ กินแล้ว
โอ้โห ไปกันดีดี โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่เจ้าของรถเป็นผู้ อ่า เอาเข่าใส่นะครับ โอ้หลายคนแล้วว่าสิเขาไปซอย เขาก็บ่หลายเด้อครับเนี่ย มีให้เดียวเดียว ประมาณ บ้า ประมาณบ่บ่ถึงสองไร่นะครับ เบิ่งอ่าเขาที่เกี่ยวแล้วครับคือเป็นเขาเกี่ยวเกี่ยวมือ เขาเกี่ยวมือกับต่อเฟืองครับประมาณเกือบเม็ดนะครับ โอ้มีตาเยินฮีดังด้วยทั้งคน สีข้าวสีข้าว จะได้เขาเป็นหมากหมากดีขนาด โอ้โห โอ้ ทางคุณเฟื่องเฟื่องนี่ มีประโยชน์นะครับเอาไปง้อให้ควาย ไปปลูกเห็ดเฟื่องเห็ดหยังได้ นี่ครับเป็นการร่วมมือร่วมใจร่วมมือร่วมแรงกันนะครับ อืม อ๋อมันแค้นบ่ ยัดเข้าไปคักไรกับบ่ไหว โอ้ นี่ครับ เขา ผู้มัดก็มัดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ ก็จะได้ประมาณหกสิบ นะครับ หกสิบเป่าหกสิบถุงน่าจะได้ เออ <laughs> เอาเอา เออเพียงกะ ห่วยลงมา <laughs> เฮ้ย มาอยู่ทั้งพี่แม่
<laughs>
ก็ไปยืนตรงเพียงอยู่ <laughs>
แล้วเพิ่นใส่เป็นเป่าแบบน้อยๆจั่งซี้เนาะ
จักเป่า
บ่รู้แล้ว
ได้
อันเป่าที่อยู่ทางบ้านหอดได้อันสองเป่าต่อเป่าหนึ่ง
สองเป๋าต่อเป๋าหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอันนี้มันเป็นอ่า กระเป๋าหัวอาหาร หัวอาหารหัวอาหารสัตว์ ยกไง
อืม น้ำหนักร้อยห้ากิโลเนาะ ได้ได้ร้อยห้ากิโล โอ้คนอันเฮ็ดมัดใหญ่ๆเนาะ
อ่ะ
มัดใหญ่ๆเลยเนาะมัดเขา
ก็คือมัดอ่ามัดซ้ำนี่เลยล่ะ
อืม
ตีมือก็ยกน้ำมันได้ค่อยนี่นี่มัดมัดมาตรฐาน ห้ากรัมห้ากรัมห้ากรัมที่เขาเกี่ยวเขามาว่าง ห้ากรัมต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งมัด เราใส่ค้อนตีหรือว่าตีด้วยมือก็ประมาณนี้ โอ้
ลมแรง
ลมแห้งนะครับลมก็เพิ่นก็เบิ่งทิศทางลมนะครับ อันนั้นก็เอาไปขึ้นที่ขอบขอบขอบสระ มาเฮ็ดยังเพิ่นซอยได้เนี่ย ฮะ ลองเลยเบิ่งนะ
เรื่องเนาะ อันนี้บ่แม่นใส่คือซื่อๆว่า
<laughs> ใจคือซื่อๆเออโอ้ สปอนเซอร์กาแฟ
<laughs>
วาดเถอะ
บ่แม่นใส่คือซื่อๆบ่นี่
ฮะ อันยัง
รู้บอกมาแต่ก่อนมากินข้าวแล้วก็ออกมา
<laughs> โอ้ยนั่นโยหัวยังมาหวดว่า
เมื่อนี้ปล่อยให้รถสีถ่ายวะ
ว่า
ทุร้านถ่ายแต่รถสีเมื่อนี้ปล่อยให้รถสีถ่าย
ว่า
ก็แก้แค้น
<laughs> โอ้ยรถสีมาหอดละบาดให้รถสีถ่า
เขาอยู่ในบ้าน
รถสีถ่าคน
ไอ้เทียบ
เออ
เจ้าคือขาวแท้
ว่า
อ่า
โอ้ยคนบ่
เจ้าละเกียงมือลุย
คนบ่ได้ตากแดดเนาะ
ว่า ถ้าไปว่าบาบาโกก็คือว่าสิถามเล่าว่าข้าอีหยังอยู่ <laughs> ไปกอดเอาเล่าว่าไม่ได้ถามเลย ว่าแล้วท่าอย่างคือสิเกียงเกียงภารกิจเนี่ย
คนบ่ได้ตากแดด เนี่ย ที่ทำท่าที่ทำท่าไป
ไปเฮ็ดเวียกบ่
จัก สองสามมันพ่อได้พ่อได้เฮ็ด
สร้างคอนเทนต์บ่
ไปเขา
ไปสร้างคอนเทนต์ซื่อๆดอกน่ะ <laughs> ขนาดไปอันเที่ยวอันงานทุ่งก็ว่าฮ้อนแล้วอะ <laughs> งานทุ่งเอ้ยบ่แม่นงานทุ่งหรอกงานไอ้ลอยกระทง
รถรถประท่านนะครับผม อ่า อ่าอ่าแทนแล้ว อ๋อจะเปลี่ยนทิศทางลมมันอ่า ไอเฟื่องเฟื่องมันนั่นเฟื่องมันไหลลงมา แต่เปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึง <laughs> ได้สามมัด <laughs>
ได้สามวันแล้วบ่
ได้สามมัดไอ้ มองมองเฟื่องไอ้มันมันมันไงมันเปียมันน่ะเจียนลงมา
เออ
เฟื่องมันเจียนลงมามันสิมันนะ ก็น่าจะ
ย้ายบ่
เออ ดันเอาเอาไม้เอาไม้ดัน ดันเฟื่อง ดันเฟื่องออก คันบ่ดันเฟื่องออกกะสิเคลื่อนรถแต่มันก็เหลือพอกระเทือนนี่
อืม แม่น
เหลือบ่หลาย
เหลือน้อยเดียว
เพียงได้ปีนี้ ส่งส่งได้หลายกว่าปีกายดีเนาะแม่นบ่หรือว่าซ้ำกัน
ปีกายห้าสิบกว่าปีนี้ก็จะห้าสิบกว่า
<laughs> อ่าเนื้อที่นี่มันอ่าเท่าใดไร่หนึ่งบ่ ประมาณไร่กว่าเนาะ โอ้สองไร่อยู่ฝั่งพุ่น อ๋อสองไร่นี่มาเอามาทอนกันนี่
ประมาณสองไร่ทั้งหมดนี่
ตอนนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าสิบสามห้าสิบ
เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบสี่สิบก็ขวบปลูกแล้ว
นั่นไงได้สี่สิบเนี่ยเขาว่าสี่สิบเจ็ดใช่ไหม
นี่ เฮ้ยสี่สิบเจ็ดแล้ววะ อยากแล้วนับไอ้นับไอ้มาอันละเจ็ดเลยนี่
โอ้ไม่เจ็ดแล้วแปดเก้า
แปดก็ฮะแปดว่ะ
แปดเก้า
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเว้ย
สามแถวสามเก้ายี่สิบเจ็ด
สองสามสี่ห้า
อันนี้เก้าแล้ว
สองสี่สามสี่
เออ
ห้าสี่หกสี่สิบเจ็ดสอบสี่บ่ทัน
สี่สิบเจ็ดสอบ พวกอันอยู่เพิ่นก็ประมาณห้าสิบกว่า
อืมห้าสิบสองห้าสิบสาม
ห้าสิบห้าอยู่ อันรวมอยู่ได้เนี่ย
เหลือเหลือตั้งแต่เขาล้นนี่กะทิไม่สิบ่เป็นสองพุ่นเนี่ย
อันเขาปัดร้านนี่ไปซื้อส่งยินกับเข็มขัด
เขาปัดลั่นเอาไป ขายอันนั้นละถ้าไหนไปหากินอาหารอันญี่ปุ่น
กระเป๋าหมดแล้วบ่สอบหมดแล้วบ่ไม่พอใส่นี่ หมดเลยเนี่ย
สอบก็หาสอบนั่นไอ้
เดี๋ยวได้ป่ะ
ได้บ่
โอ้
เบิดแล้วบ่